สวัสดีครับ วันนี้ช่างต้นMobileจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ตัว มือถือของซัมซุง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูนะครับ อันนี้ เครื่อง ไม่มีเสียง ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็แล้วแต่ก็คือไม่มีเสียง เห็นไหมครับ ตัวมีเดีย เพิ่มเสียงไม่ได้ กดเพิ่มเสียงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เปิด YouTube เปิดอะไรก็ไม่มีเสียง เข้าไป ที่ตัว เสียงเรียกเข้าก็ไม่มีเสียง อันนี้ถ้าเราเข้าไปเสียร้าน ถ้าเราเข้าไปที่ร้าน ยังไงก็ต้องเสียเงินแน่นอน วิธีแก้ครับ อันนี้ช่างต้นจะมาบอก ไปที่ตั้งค่าครับ อันนี้ใช้กับมือถือที่เป็นรุ่นซัมซุงรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ที่มีกรณีที่ว่ามันกดเพิ่มเสียงแล้วมันไม่ขึ้นมีเดียเนี่ย มันกดไปไม่ได้เนี่ยครับ ไปที่ตั้งค่า จากนั้น นี่ครับ การช่วยเหลือเข้าถึง เห็นไหมครับ การได้ยิน เห็นหรือเปล่า อันนี้ปรับแสงลงหน่อย เนี่ยครับ การได้ยิน เห็นไหมครับ ตรงปิดเสียงทั้งหมดเนี่ย มันเปิดอยู่ บางทีเราไม่ได้ไปกดเปิดหรอกครับ แต่ว่าระบบเนี่ย มันกดเปิดของมันเอง กดปิดเลยครับ อันนี้ปิดไว้เลย จากนั้นเห็นไหม เสียงเริ่มมาครับ อันนี้ครับ แต่โทรศัพท์รุ่นนี้เป็น J7 2016 ครับ ได้ยินไหมครับ มาแล้ว แล้วเราไปดูที่ปุ่มเพิ่มเสียงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีเดีย แค่นี้เองครับ ถ้าวิดีโอนี้มันมีประโยชน์ต่อคนที่ดูครับ ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ